ศูนย์การบินทหารบกตั้งอยู่ณค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ปัจจุบัน มีพลตรีชนินทร์ ตันสุวรรณรัตน์เป็นผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบก ศูนย์การบินทหารบกมีภารกิจและหน้าที่ความรับผิดชอบ2บทบาทด้วยกัน บทบาทแรกเป็นหัวหน้าสายวิทยาการการบินของกองทัพบกเป็นหน่วยรับผิดชอบในการผลิตเจ้าหน้าที่การบินทหารบกกำหนดหลักนิยมจัดทำตำราและดูแลด้านการบริหารทรัพยากรการบิน บทบาทที่2ในฐานะเป็นหน่วยสนับสนุนการรบศูนย์การบินทหารบกมีความรับผิดชอบด้านการเตรียมกำลังและใช้กำลังตามพันธกิจ4ประการของกองทัพบกดังนี้ จัดอากาศยานและกำลังพลสนับสนุนแผนป้องกันประเทศและแผนการรักษาความมั่นคงภายในและภารกิจอื่นๆตามที่ได้รับมอบโดยจัดหน่วยบินทหารบกทางยุทธวิธีหน่วยบินทหารบกอโนไทยและชุดปฏิบัติการบินทหารบกสนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในและกองกำลังป้องกันชายแดนต่างๆ การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศโดยการจัดหน่วยบินเฉพาะกิจสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆตามสถานการณ์ฉุกเฉินของบ้านเมือง ด้านการพัฒนาประเทศศูนย์การบินทหารบกได้ดำเนินโครงการที่สำคัญตามวัตถุประสงค์ของกองทัพบกอาทิเช่นสนับสนุนกรมป่าไม้ในการพัฒนาปรับปรุงอุทยานแห่งชาติภูกระดึงดำเนินการจัดตั้งโครงการเครือข่ายเฝ้าระวังการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและการบุกรุกป่าทางอากาศนอกจากนั้นยังจัดทำโครงการปลูกป่าทดแทนทางอากาศในห้วงฤดูฝน การปฏิบัติภารกิจทางทหารที่ไม่ใช่สงครามศูนย์การบินทหารบกจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์สนับสนุนการบรรเทาสาธารณภัยและภัยพิบัติต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ประสบภัยอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของกองทัพบก อีกทั้งยังปฏิบัติภารกิจถวายการสนับสนุนพระราชกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์รวมทั้งภารกิจที่ได้รับมอบหมายเพิ่มเติมอีกด้วย ศูนย์การบินทหารบกมีอาณาบริเวณกว้างประมาณ 18,000 ไร่ครอบคลุมสถานที่ที่สำคัญหลายแห่งเช่นเขาสะพานนาคเขาผู้คาอ่างเก็บน้ำพระงามซึ่งล้วนแต่มีทัศนียภาพที่งดงามตามธรรมชาติและมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจสมควรในการจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารเพื่อให้ข้าราชการและประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสเข้าชมเพื่อศึกษาหาความรู้และพักผ่อนหย่อนใจโดยมีสถานที่ที่สำคัญต่างๆที่ขอแนะนำให้ทราบถึงความเป็นมาดังนี้ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก่อสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามของพระองค์ท่านเป็นชื่อค่ายให้แก่ศูนย์การบินทหารบกอีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมใจของชาวค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราและบุคคลทั่วไปเคารพสักการะโดยความริเริ่มของพลตรีอุทัยรัตนารักษ์ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกในขณะนั้นโดยมีพลเอกชวลิตยงใจยุทธผู้บัญชาการทหารบกกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะเป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2530 อนุสาวรีย์วีรกรรมเจ้าหน้าที่การบินทหารบกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีและเกียรติประวัติของเจ้าหน้าที่การบินทหารบกที่ต้องสูญเสียชีวิตไปจากการรบและการปฏิบัติหน้าที่ราชการเพื่อประเทศชาติรวมทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติแห่งความกล้าหาญถึงวีรกรรมของร้อยโทชูชาติวณีสอนที่ปฏิบัติภารกิจณฐานบินปฏิบัติการบ้านผาแลเหนืออำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายได้ถูกผู้ก่อการร้ายระดมยิงเฮลิคอปเตอร์ด้วยอาวุธปืนหลายชนิดจนได้รับความเสียหายและถูกนักบินบาดเจ็บจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2512 ซึ่งศูนย์การบินทหารบกได้ยึดถือเป็นวันการบินทหารบกตั้งแต่นั้นมาอนุสาวรีย์ดังกล่าวสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2519 โดยใช้งบประมาณจากกองทัพบกและการบริจาคของชาวการบินทหารบกรวมทั้งประชาชนทั่วไปเพื่อสดุดีต่อวีรกรรมของผู้กล้าหาญเหล่านั้นโดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 1,300,000 บาทเศษ พุทธศาสนสถานศูนย์การบินทหารบกก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่จัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆทางพุทธศาสนาการก่อสร้างได้รับความกรุณาจากพลเอกอาทิตย์กำลังเอกผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 โดยตั้งชื่อว่าธีรยาโนพุทธศาสนสถานซึ่งภายในประดิษฐานพระพุทธสุริโยภาสพิลาศเอกพลบพิตรเป็นองค์พระประธานต่อมาเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2549 สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุให้กับพลตรีอุดมศักดิ์ม่วงศรีงามผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกในขณะนั้นจึงได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุดังกล่าวมาประดิษฐานไว้ณพุทธศาสนสถานแห่งนี้ด้วย นอกจากนี้แล้วในบริเวณดังกล่าวยังมีวิหารสมเด็จหลวงพ่อองค์ดำจะสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2540 และมีศาลาพระพุทธวรบดีศรีบรมนาถตั้งอยู่บริเวณเดียวกันเพื่อให้ชาวการบินทหารบกและประชาชนทั่วไปได้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอีกด้วย ในส่วนของพิพิธภัณฑ์การบินทหารบกมีประวัติและการดำเนินการในการจัดสร้างพอสังเขปดังนี้ จัดตั้งขึ้นตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อแสดงเกียรติประวัติของหน่วยและเก็บรักษาวัตถุพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการทหารศูนย์การบินทหารบกจึงได้ดำเนินการสร้างพิพิธภัณฑ์อากาศยานขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 โดยการนำอากาศยานที่ปลดประจำการแล้วมาจัดแสดงในลักษณะของพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2552 พลตรีพิทยากระจ่างวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกในขณะนั้นได้สานต่อโครงการพิพิธภัณฑ์การบินทหารบกดังนี้ การดำเนินการได้มีการปรับปรุงดัดแปลงอาคารแผนกวิชาซ่อมบำรุงอากาศยานโรงเรียนการบินทหารบกสำหรับจัดแสดงวัตถุพิพิธภัณฑ์ในร่มซึ่งประกอบด้วยการนำเสนอประวัติศูนย์การบินทหารบกเกียรติประวัติของเจ้าหน้าที่การบินวิวัฒนาการด้านการบินของโลกจนถึงวิวัฒนาการด้านการบินของกองทัพบกไทยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์กับการบินทหารบกส่วนรำลึกถึงเกียรติประวัติของหน่วยบินที่ได้ถวายงานแด่พระบรมวงศานุวงศ์การเผยแพร่เกียรติคุณของบุคคลต่างๆที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับการบินทหารบกและวัตถุพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมได้ ในส่วนของการจัดแสดงภายนอกอาคารได้มีการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์อากาศยานที่มีอยู่เดิมให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นโดยเพิ่มเติมในส่วนการจำลองฐานปฏิบัติการบ้านผาแลเหนือสถานที่ที่ร้อยโทชูชาติวณีสอนนักบินทหารบกผู้กล้าได้สร้างวีรกรรมที่แสดงออกถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในการปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จแม้จะต้องเสียสละชีวิตนอกจากนั้นได้มีการจำลองสนามบินสะพานนาคหอบังคับการบินและบริภัณฑ์ภาคพื้นตลอดจนอากาศยานของกองทัพบกที่มีใช้ในอดีตมาตั้งแสดงเพิ่มเติมอีกด้วย ความสำเร็จของพิพิธภัณฑ์การบินทหารบกแห่งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของชาวการบินทหารบกและส่วนราชการในพื้นที่โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานจากการจัดกิจกรรมหารายได้ของศูนย์การบินทหารบกงบประมาณส่งเสริมการท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลเขาพระงามและจากการบริจาคสมทบทุนของผู้มีอุปการะคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตผู้บังคับบัญชาและอดีตนักบินทหารบกโดยใช้งบประมาณในการดำเนินการจนถึงปัจจุบันเป็นจำนวนเงินประมาณ 4 ล้านบาทพิพิธภัณฑ์การบินทหารบกได้เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 โดยได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกมากระทำพิธีเปิดและเข้าเยี่ยมชม ศูนย์การบินทหารบกหวังไว้ว่าพิพิธภัณฑ์การบินทหารบกแห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวภายในหน่วยทหารรวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิวัฒนาการและวิทยาการด้านการบินสืบต่อไป อ่างเก็บน้ำพระงามเป็นแหล่งกักเก็บน้ำภายในศูนย์การบินทหารบกมีพื้นที่ประมาณ100ไร่เศษปัจจุบันใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานที่ออกกำลังกายของกำลังพลและครอบครัวตลอดจนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอีกทั้งยังใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำรองเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งหากขาดแคลนน้ำภายในค่ายสมเด็จพระศรีนครินทรารวมถึงชุมชนโดยรอบค่ายอีกด้วย อดีตผู้บังคับบัญชาศูนย์การบินทหารบกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจึงได้ทำการพัฒนาขุดลอกปรับปรุงหลายครั้ง การพัฒนาปรับปรุงพื้นที่มีสิ่งปลูกสร้างอำนวยความสะดวกตามที่ปรากฏในปัจจุบันนี้ดำเนินการในสมัยที่พลตรีอุดมศักดิ์ม่วงศรีงามเป็นผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกมีแนวความคิดในการพัฒนาและปรับปรุงให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและสถานที่ออกกำลังกายของกำลังพลและครอบครัวตลอดจนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงโดยใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น6 ล้านบาทเศษ การดำเนินการได้แก่การขุดลอกอ่างเก็บน้ำขุดลอกคูระบายน้ำก่อสร้างถนนแอสฟัลต์คอนกรีตรอบอ่างเก็บน้ำลานจอดรถสวนหย่อมและลานกีฬาบริเวณด้านทิศเหนือและทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำอาคารศาลาอเนกประสงค์ม่วงสีงามศาลาแปดเหลี่ยมและปักเสาไฟฟ้ารอบอ่างเก็บน้ำโดยสถานที่ดังกล่าวใช้ทดสอบร่างกายประจำปีและใช้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ของกำลังพลและครอบครัวอีกด้วย พุทธอุทยานเขาภูคาตั้งอยู่ณเขาภูคาบริเวณด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของศูนย์การบินทหารบกในปีพุทธศักราช 2523 พลตรีเสถียรนินกำแหงอดีตผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกได้ดำเนินการจัดสร้างพระพุทธรูป3สมัยได้แก่สมัยเชียงแสนสมัยสุโขทัยสมัยอู่ทองโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของข้าราชการและประชาชนในจังหวัดลพบุรีรวมทั้งเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้าหน้าที่การบินทหารบกที่ได้สละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อปกป้องประเทศชาติ พระพุทธรูป3สมัยประดิษฐานบนเขาภูคาสูงจากระดับพื้นดินกว่า200เมตรอันได้แก่พระพุทธรูปสมัยเชียงแสนหน้าตัก8เมตร9คืบสูง11เมตรปัจจุบันชำรุดบางส่วนควรได้รับการบูรณะ พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยหน้าตัก9เมตรสูง11เมตรปัจจุบันทรุดองค์ล้มลงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 เพราะปีนั้นฝนตกหนักน้ำฝนกัดเซาะฐานองค์พระทำให้องค์พระทรุดล้มลงเห็นควรบูรณะกลับคืนให้เหมือนเดิม พระพุทธรูปสมัยอู่ทองหน้าตัก8เมตร9คืบสูง11เมตรปัจจุบันชำรุดบางส่วนควรได้รับการบูรณะ สโมสรกองพันป้องกันฐานบิน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของข้าราชการและประชาชนในจังหวัดลพบุรี อยู่ด้านหน้าทางขึ้นเขาภูคา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมากว่า 20 ปี ปัจจุบันขาดแคลนงบประมาณในการดูแล จึงเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลา ศูนย์การบินทหารบกมีแนวความคิดจัดตั้งเป็นสโมสรในทหารประทวนในอนาคต ศาลาแปดเหลี่ยมเดิม เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อยู่ด้านหลังสโมสรกองพันป้องกันฐานบิน สูงจากระดับพื้นดิน 100 เมตร เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปหินทรายอายุกว่า 300 ปี อีกทั้งเคยเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่า และพืชพันธุ์ไม้ ตลอดจนตำนานท้าวกกขนาก ซึ่งเป็นตำนานหนึ่งของเมืองลพบุรี แผนการปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวของศูนย์การบินทหารบก ในส่วนของพิพิธภัณฑ์การบินทหารบก มีแผนการปรับปรุงดังนี้ดำเนินการติดตั้งระบบเครื่องปรับอากาศ ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ในร่ม ปรับปรุงซุ้มทางเข้าด้านในและด้านนอก ทางเชื่อม โซนพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์หอเกียรติยศ ปรับปรุงระบบวีดิทัศน์ ระบบเสียง ระบบคอมพิวเตอร์จอทัชสกรีน ส่วนวิวัฒนาการด้านการบิน ติดตั้งสติกเกอร์บังแสงแบบ C2 เป็นรูปเครื่องบิน จัดทำห้องจำลองยุทธการในอดีต ซ่อมแซมและปรับปรุงอาคาร แผนกวิชาทั่วไป เพื่อใช้เป็นสำนักงานและห้องสมุด รวมใช้งบประมาณทั้งสิ้น ประมาณ 4 ล้านบาทเศษ โครงการบูรณะและจัดสร้างพระพุทธรูป3สมัย ณ พุทธอุทยานเขาภูคา โดยในปีพุทธศักราช 2555 นี้ เป็นปีมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุ 85 พรรษา ศูนย์การบินทหารบกจึงมีแนวความคิดที่จะทำการบูรณะและจะสร้างพระพุทธรูป3สมัยได้แก่ สมัยเชียงแสน สมัยอู่ทองและสมัยสุโขทัย ให้กลับคืนสภาพเดิม มีความมั่นคงแข็งแรง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คาดว่าจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างเป็นจำนวนมาก รวมทั้งการพัฒนาบริเวณเทือกเขาภูคา ซึ่งเดิมเป็นแหล่งวัฒนธรรมโบราณ เคยมีการขุดพบโครงกระดูกอายุกว่า 2,700 ปี ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมโบราณ การศึกษาพืชพันธุ์ไม้ กิจกรรมเดินป่า เส้นทางแข่งขันจักรยานเสือภูเขา ซึ่งสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ในเขตทหารของจังหวัดลพบุรีแห่งใหม่ได้อีกด้วย โครงการปรับปรุงถนนลำลองสำหรับชมรมจักรยานเสือภูเขา ศูนย์การบินทหารบก มีแผนดำเนินการดังนี้ กรุยแนวถนนลำลองความกว้าง 6 เมตร ตลอดแนวรั้วของศูนย์การบินทหารบก ตั้งแต่ช่องทางเข้าประตูด้านหน้า ไปจรดช่องทางเข้าประตูบ้านหนองคู ขุดร่องน้ำลึกโดยใช้ดินถมสร้างถนนลำลอง เพื่อใช้ระบายน้ำหลากในฤดูฝน และเก็บกักน้ำในฤดูแล้ง รวมทั้งใช้หล่อเลี้ยง สวนป่าเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นแหล่งสันทนาการ พักผ่อนหย่อนใจของกำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป นอกจากนั้นยังแสวงประโยชน์เป็นสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติด้านการรักษาความปลอดภัยอีกทางหนึ่งด้วย แหล่งงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้าง โดยขอรับการสนับสนุนจากส่วนราชการ หรือการบริจาคสมทบทุน จากผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน